ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแขนชาเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลายต้องเชื่อใจคุณแผน
ท่านสอน หมูเข้ม เจ้าโหม
ขอรับ
พวกเจ้าเตรียมตัวออกเดินทางกับข้า
ขอรับ
ท่านขุนทองจันทร์ ข้าฝากท่านดูแลจวนแทนข้าด้วยนะ
ท่านเจ้าเมืองจะเดินทางไปไหนด้วยขอรับ
ข้าจะออกไปตรวจตาหมู่บ้านที่ใกล้จวนที่สุดแล้วก็เดินทางไปเรื่อยๆ
ภารกิจครั้งนี้คืออันใดขอรับ
ข้าจะไปเป็นนักดาบพเนจร
นักดาบพเนจรหรือขอรับ
ใช่ หลายวันมานี้มีชาวบ้านมาร้องเรียนว่ามีพวกโจรเข้าปล้นคนมีฐานะ แต่ชาวบ้านกลัวไม่ว่าตนเองจะไม่ร่ำรวยแต่ก็อาจจะถูกปล้นได้ ข้าก็เลยมีความคิดว่า จะออกสืบจับพวกโจรเหล่านี้ และในเวลาเดียวกัน หากเรือนไหนที่มีชาย ข้าก็จะสอนเพลงอาวุธเอาไว้ป้องกันตัวด้วย
ท่านเจ้าเมืองจะเดินทางไปสักกี่วันเดี๋ยวขอรับ
ได้เขาเงื่อนโจรเมื่อไหร่ข้าก็จะกลับ
ท่านเจ้ามือขอรับ
เจ้าขำ เจ้าคงจะคิดว่าข้าลืมเจ้าสินะ
ขอรับ
ข้าไม่ได้ลืมหรอก แต่ข้ากำลังคิดว่าถ้าเอาเจ้าไป จะใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง
ไอ้ขำสำรวจเส้นทางได้ขอรับ
งั้นเจ้าจะรับปากข้าได้หรือไม่ ต่อไปจะไปทำนอกเรื่องอีก
ขอรับ
แล้วอีกเรื่อง
อันใดเหรอหัวหมู่ ทำตัวเป็นท่านเจ้าเมืองแต่เมื่อไหร่ฮะ
ข้าหาใช่ท่านเจ้าเมืองไม่ แต่ข้าน่ะรู้ใจท่านเจ้าเมือง ว่าท่านไม่ชอบคนล้ำเส้นออกไปข้างนอกคนเดียวเยี่ยงเอง เพราะมันจะทำให้เสียขบวนหมด เข้าใจหรือไม่วะ
เข้าใจขอรับท่านหัวหมู่
เออ
เจ้าขำ หากเจ้าไปครั้งนี้ เจ้าไม่พูดอันใดเป็นดีที่สุด จะเป็นผลดีต่ออนาคตของเจ้านะ
ขอรับท่านมันสอน ไอ้ขำขอสัญญาเลยว่าหากไม่มีผู้ใดพูดไกลกับขำก่อน ไอ้ขำก็จะไม่พูดกับใครขอรับ
เอาล่ะงั้นตกลงตามนี้ เย็นนี้เราจะออกเดินทางกันพวกเจ้าไปเตรียมตัวได้แล้ว
ขอรับ
ขอรับ
แผน จะไปแล้วเหรอจ๊ะ
ใช่ นี่ก็เย็นแล้ว หงพลายเจ้าไปตามนางน้อยมาให้พี่สิ
นางน้อย พี่แผนมีอันใดหรือ
จะให้มาหาชุดให้พี่
เรื่องนั้นน่ะหงพลายจัดการให้จ้ะ
หงพลาย ทำไมเจ้าเลือกชุดนี้ให้พี่เรา
แล้วถูกใจหรือไม่เล่า
<laughs> ถูกใจแท้ ชุดเยี่ยงนี้สิ มันถึงจะเหมาะสมกับ นายพาลี
นักดาบพเนจร
<laughs> หงพลาย เจ้านี่ช่างรู้ใจพี่ยิ่งนัก
ก็ไม่ใช่ว่าจะมีแต่กุมารทองตนเดียวดอกที่รู้ใจพี่แผนหงพลายเนี่ยก็อยู่กับพี่แผนมานานนักจนพยายามอ่านใจพี่ออกไงจ๊ะ
หงพลาย เจ้านี่ก็ช่างแสนดีแท้ หงพลาย ไปครั้งนี้ถ้าพี่ไม่เรียกใช้เจ้า ก็ให้เจ้าอยู่ช่วยท่านขุนทองจันทร์นะ
ก็ได้จ้ะ หากหงพลายไม่เห็นภาพที่มันบาดตา หงพลายก็ไม่ไปใกล้พี่ดอก
ท่านรองขอรับ ดูนั่นขอรับ
ครั้งนี้ท่านเจ้าเมืองมาแปลกดูทะมัดทะแมงยิ่งนัก
พวกเจ้าคงจะสงสัยกันสินะ
ขอรับ
ขอรับ
เพลานี้ข้าคือ
นายแก้ว
หาใช่ไหม
แล้วเป็นผู้ใดล่ะครับ
ไปครั้งนี้ข้าจะใช้นามว่า นายพาลีนักดาบพเนจร
อันใดนะ
ที่นอนพร้อมแล้วขอรับ
อ้าว แล้วนี่พันสอนกับหมูเข้มไปไหน
มาแล้วขอรับ
อยู่นี่ขอรับ
งั้นเราก็พักผ่อนกันเถอะนะ เจ้าคำ
ขอรับ
ตอนนี้เราถึงหมู่บ้านใดแล้ว
หมู่บ้าน เนินขนุนขอรับ
นายบ้านชื่อว่าอะไร
ชื่อเดี๋ยวคนคำนึกอ๋อพายุขอรับพายุ
ชื่อใกล้เคียงท่านนะขอรับ
เช่นนั้นพวกเจ้าก็อย่าหลุดชื่อข้าเป็นอันขาด
ขอรับ
ขอรับ ไปผม